สวัสดีครับผมจ่าเบียร์จากร้าน อีมาร์ท ขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะครับ สมัยนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ Sherman กันนะครับผม เพราะว่าแบรนด์เนี้ยอยู่มานานมากเลยนะฮะประมาณ 20 กว่าปีแล้วครับ เรื่องคุณภาพนั้นก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ เพราะว่าคุณภาพของ Sherman นั้นเขาดีจริง ๆ ครับผม โดยเฉพาะรุ่นนี้รุ่นที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือรุ่น Aps-155+ ครับผม รุ่นที่ผมเอามาเนี่ยนะฮะจะเป็นล็อตการผลิตใหม่นะครับผมสังเกตดูได้นะครับว่าล็อตการผลิตเก่านั้นจะเป็น volume ปรับแถวแนวตั้งนะครับล็อตการผลิตใหม่จะเป็น volume ปรับแถวแนวนอนนะฮะแถมล็อตใหม่นะฮะยังมีปุ่มปรับ reverb ด้วยนะครับผมนะฮะทำให้เสียงร้องเราดีขึ้นอย่างมากเลยครับผม เวลาเลือกซื้อนะครับ ลูกค้าก็สามารถดูได้นะครับว่าอันไหนเป็นล็อตใหม่ล็อตเก่านะครับผม เอาละครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราจะมาดูรายละเอียดรุ่นนี้กันครับผม วัสดุของลำโพงรุ่นนี้นะครับทำมาจากไม้นะครับ ตัวตู้จะเป็นสีน้ำตาลพ่นสีเคลือบระเบิดนะครับน่าใช้น่าจับต้องนะฮะรุ่นนี้จะมีล้อไว้สำหรับเคลื่อนที่อยู่ 4 ล้อด้วยกันนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างง่ายๆ สบายๆ easy easy นะครับลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพงแบบเสียง 3 ทางนะครับ มีเบสกลางแหลมนะครับ มีดอกเบส 15 นิ้ว ดอกกลาง 6 นิ้ว แล้วก็แหลม 2 นิ้วครับผม ส่วนสำคัญของรุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือไมค์นะครับ เป็นแบบไมค์ลอยย่านความถี่ UHF คลื่นความถี่จะถูกต้องตามกสทช ครับผม ตรงส่วนด้านในของปลอกไมค์นะครับ สามารถปรับ volume ได้ด้วยนะครับ จะมีปุ่มเล็กๆอยู่นะฮะ ก็กดปุ่มไปจะมีระดับ volume 1-9 ครับผม เสียงที่ออกมานะฮะจะมีความดังและชัดเจนเหมาะสำหรับการบรรยายและร้องเพลงเป็นอย่างมากเลยครับผม กำลังขับของรุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ 100-150 วัตต์ RMS นะครับผม เสียงที่ออกมาจากตัวนี้นะฮะจะมีความไพเราะน่าฟังนุ่ม ไม่กระแทกกระทั้นจนเกินไปนะครับผมสามารถฟังเพลงได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง ลูกกรุงสากลรีมิกซ์แดนซ์ร็อกได้หมดเลยจริงๆนะครับผม น้ำหนักของรุ่นนี้นะฮะจะอยู่ที่ 31-33 กิโลกรัมนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะฮะมีความจุ 12 โวลต์ 14 มิลลิแอมป์นะครับผมให้เล่นนานต่อเนื่อง 4-6 ชั่วโมง แล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จ 3-4 ชั่วโมงครับผม อุปกรณ์ที่แถมมากับตัวนี้นะฮะจะมีที่เกี่ยวไมค์ให้ 2 อันนะครับ แล้วก็สายชาร์จ 1 เส้นครับผม แล้วก็คู่มือ 1 ฉบับครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากส่วนด้านบนกันนะครับผมจะมีช่องเสียบ USB อยู่ 2 ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็มีหน้าจออยู่ตรงกลางนะครับ มีช่องเสียบ micro SD card อยู่ด้านข้างนะครับ มาดูปุ่มด้านล่างกันหน่อยนะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดนะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดเป็น Bluetooth FM Line นะครับผมนะฮะปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่ม Replay ครับผมนะฮะปุ่มที่ 3 จะเป็นปุ่ม Play กับ Pause นะครับ แล้วก็ปุ่มที่4นะฮะจะเป็นปุ่มย้อนเพลงกลับนะฮะปุ่ม 5 จะเป็น ปุ่มเปลี่ยนเพลงเดินหน้านะครับ ปุ่มที่ 6 จะเป็นปุ่มที่เราเล่นเพลงจากการอัดเสียงนะครับผม ส่วนปุ่มที่ 7 นะฮะจะเป็นปุ่มสำหรับเชื่อมต่อ TWS นะครับ ปุ่มที่ 8 จะเป็นปุ่มสำหรับ Microphone Priority นะครับ ถ้ากด Open นะครับ จะเป็นการพูดไมค์แล้วเพลงจะลดลงนะครับ แต่ถ้ากดอีกทีจะเป็น Off นะฮะ พูดไมค์แล้วเพลงจะไม่ลดครับผม ด้านข้างขวานะฮะจะเป็นช่อง RCA นะครับ จะเป็น Input นะฮะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ RCA out จะอยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับต่อลำโพงที่มีภาคขยายในตัวครับ ต่อมานะครับด้านล่างของปุ่มโหมดนะฮะจะอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็น volume ปรับ reverb นะครับสำหรับเสียงไมค์นะครับ ส่วน volume ที่2นะจะเป็น volume กีตาร์นะครับ volume ที่ 3 จะเป็น volume เบสนะครับปรับเบสของเพลง volume ที่ 4 จะปรับ volume เสียงแหลมของเพลงนะครับ แล้วก็ volume ที่ 5 จะปรับเสียงเพลงนะครับผม เรามาดูส่วนแถวล่างกันนะครับ เริ่มจากซ้ายมือนะครับผม volume แรกจะเป็นปรับ delay ไมค์นะครับ volume ที่ 2 จะเป็นปรับ Echo นะครับ แล้วก็ volume ที่3นะครับจะเป็นปรับเสียงไมค์เบสนะครับ แล้วก็ volume ที่4นะฮะจะเป็นปรับ volume ไมค์เสียงแหลมนะครับ แล้วก็ส่วน volume สุดท้ายนะครับเป็นปรับเสียงไมค์นะครับผมนะฮะ volume ไมค์ ต่อมานะครับ เรามาดูแถวล่างกันนะครับผม จะมีอยู่ 4 รูด้วยกันนะครับ รูแรกจะเป็นช่องเสียบกีตาร์นะครับ ช่องแรกนะฮะ ช่องที่ 2 จะเป็นช่องเสียบกีตาร์ตัวที่ 2 ช่อง 3 จะเป็นช่องเสียบไมค์ตัวที่ 1 ช่อง 4 จะเป็นช่องเสียบไมค์ตัวที่ 4 นะครับ แล้วก็จะมีช่อง XLR AUX นะครับ ตรงช่องหลอดไฟนะครับ จะบอกสถานะจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ดวงนะครับ จะมี full เมื่อบอกสถานะแบตเตอรี่เต็มนะครับ แล้วก็ดวงที่2นะฮะจะบอกสถานะชาร์จไฟนะครับ แล้วก็ ดวงที่3นะครับจะบอกสถานะแบตเตอรี่ low นะครับ และจะมีช่องสำหรับเสียบแบตเตอรี่ภายนอกได้อีกด้วยนะครับ เป็น 12 โวลต์ DC นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะจะเป็นสวิตช์เปิดปิด power นะครับผม แล้วก็ด้านข้างจะเป็นรูช่องเสียบสายไฟ AC นะครับ โอเคครับผมลองมา
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะรุ่น Aps-155+ ครับของ Sherman นะครับราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับรุ่นนี้บอกตรงๆนะครับ คุ้มจริงๆครับร้องเพลงก็เพราะนะฮะถ้าใครสนใจจะติดต่อสั่งซื้อนะครับ โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0891714374 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0867743325 นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะมาฟังเองนะฮะ มาฟังได้ที่อาคารศูนย์การค้าเซียร์รังสิตชั้น G โซนด้านหลังสุดเลยนะครับผมติดกับ NPE นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ